มาปั้นดินเบากันค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือปั้นดินกันนะคะ เราก็ต้องมาสเก็ตภาพก่อนว่าเราจะปั้นใครอะไรยังไงบ้าง เสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ขอ ให้เห็นโครงสร้างของภาพแล้วก็งานคร่าวๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะปั้นได้ง่ายขึ้น การที่เราจบงานแล้วก็คิดงานให้เสร็จในกระดาษก่อน มันจะทำให้เรามองเห็นภาพรวมของงานที่เราจะปั้น พอถึงเวลาปั้นจริงๆเราก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจองค์ประกอบทั้งหมดของภาพแล้ว พอสเก็ตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ แต่เวลาปั้นจริงๆอาจจะมีการแบบลดหรือเพิ่มสัดส่วนบางจุด เพื่อให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ พอนิชชี่สเก็ตเสร็จแล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง ชอบกันไหมคะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ ก็ไปเริ่มปั้นกันได้เลยทุกคน ใครที่อยากให้สอนปั้นนะคะ จริงๆก็ดูจากคลิปวิดีโอเนี้ยก็จะพอเห็น process ทั้งหมดของงานปั้นได้เลย แต่อาจจะมีบางขั้นตอนที่เราถ่ายออกมาแล้วมันไม่หมดหรือว่ามันหายไปนะคะ ก็ใครสงสัยอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวอาจจะไปตอบเพิ่มเติมเป็นคลิปสั้นให้ค่ะ ดินที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นดินเบาผสมกับดินอื่นๆในอัตราส่วนเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ของงานก็จะเป็นดินเบานะคะ แล้วก็สีต่างๆของดินส่วนมากก็ใช้วิธีการผสมขึ้นมาเองนะคะ เพื่อให้ได้สีตามที่เราต้องการค่ะ การผสมสีดินก็ใช้สีอะคริลิกในการผสมบ้างนะคะ ใช้สีฝุ่นในการผสมบ้างค่ะ แล้วแต่ การใช้งานในบางกรณีนะคะ พอเราปั้นโครงสร้างของหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเติมหู แล้วก็ตกแต่งส่วนต่างๆของใบหน้านะคะ ให้สวยงามค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าเจ้า ตุ๊กตาของเราด้วยสีฝุ่นนะคะ ก็เลือกใช้สีตามใจชอบได้เลยค่ะ ใครชอบแก้มแดง จมูกแดงนะคะ ก็ เลือกสรรได้ตามใจชอบ ตาก็อาจจะตาม character ของตัวการ์ตูนที่เราวาดเลยนะคะ ใครอยากใส่ตาเล็กตาใหญ่ตาโตตาน้อย ก็เต็มที่เลยค่ะ ส่วนตัวผู้หญิงนะคะ เราก็จะเติมขนตาวิ้งวิ้งเพิ่มเข้าไปค่ะ ให้งานดูมีความน่ารักแบ๊วๆมากขึ้น ดินวันนี้นะคะใช้เป็นดินเบาเกาหลี แต่ว่าเราเอามาผสมกับดินอื่นๆ เพื่อให้เนื้อเนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ให้มันแบบเบามากจนเกินไป แล้วก็ยังสามารถเกลี่ยให้เนียนเรียบได้ค่ะ ตัดภาพมาถึงตอนที่ทำชุดสูทของเจ้าบ่าวกันนะคะ รายละเอียดของชุดเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรค่ะ แต่ว่าชุดของผู้ชายก็ยังมี รายละเอียดน้อยกว่าชุดของเจ้าสาวนะคะ ชุดของผู้ชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลามาปั้นกระโปรงของเจ้าสาวบ้างนะคะ ชุดของเจ้าสาวก็จะมีการลงรายละเอียดที่เยอะกว่าของชุดเจ้าบ่าวนะคะ ใครที่อยากลองปั้นตามนะ ก็ลองค่อยๆฝึกปั้นทีละนิดทีละหน่อยตามไปทีละชิ้นได้เลยค่ะ ในคลิปที่ลงให้ดูวันนี้นะ อาจจะไม่ได้มีทุกกระบวนการทุกขั้นตอนในการทำงานปั้นชิ้นนี้ แต่ก็คิดว่าถ้าใครดูแล้วพอจะเข้าใจก็สามารถเอาไป adapt เพื่อปั้นเป็นงานของตัวเองได้เลยค่ะ การปั้นเป็นงานเฉพาะตัวนะ แต่ละคนก็จะมี อ่า คาแรคเตอร์เป็นของตัวเอง คล้ายๆกับลายมือหรือลายเส้นของเรานี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเลียนแบบยังไงก็อาจจะไม่ได้เหมือนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวนะคะ มาถึงขั้นตอนที่นิชชี่คิดว่ามีรายละเอียดแล้วก็ซับซ้อนที่สุดในการปั้นงานคนก็คือการทำผมค่ะ ทรงผมเนี่ยจะบ่งบอกคาแรคเตอร์ของแต่ละตัวสำหรับงานของนิชชี่เลยนะ เพราะว่ารูปทรงหน้าหรือตาหรืออะไรแบบเนี้ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะบ่งบอกคาแรคเตอร์ของตัวละครนั้นๆได้ดีก็คือทรงผม แล้วนิชชี่ก็ค่อนข้างให้รายละเอียดของงานทรงผมเยอะมากๆนะคะ เราเนี่ยแทบจะปั้นเป็นเส้นต่อเส้นกันเลยค่ะ ติดกันไปทีละเส้นแบบนี้นะคะ จนทั่วหัวเลย แล้วก็สีตัวนี้นะคะ เป็นสีที่ใช้ระบายบนดินปั้นของเรานะคะ ใช้แต่งเติมหน้าตาไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มๆของเขาคืออะไรนะคะ พอเราปั้นแต่ละชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาการประกอบร่างค่ะทุกคน ดินที่เราปั้นเสร็จนะคะ ต้องทิ้งให้แห้งสนิทอย่างน้อย หนึ่งถึงหนึ่ง วันครึ่ง จากนั้นเราก็ฉีดพ่นเคลือบ หรือจะใช้ ยู วี เรซินก็ได้ค่ะ ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เวลาเอาน้องลงกล่อง เตรียมไปส่งเป็นของขวัญได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญแบบนี้นะคะ ก็สามารถทัก ไอ จี NitchyArty นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดของการทำงานได้เลยค่ะ นิชชี่ปั้นเป็นชิ้นต่อชิ้นงานต่องานเลยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็ห่อของขวัญให้เรียบร้อยแบบนี้เลย หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานดินปั้นของนิชชี่ในวันนี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะทุกคน